สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
แฟนสิงห์บลูเตรียมช็อกซันเดอร์แลนด์คว้าตัวมาร์ก กิอูจากเชลซีเรียบร้อยแล้ว ขณะที่อินเตอร์มิลานเดินหน้าลากคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูแบบไม่สนหน้าใคร เรื่องราวนี้จะกระทบอนาคตของเชลซีแค่ไหน ไปติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บลูอินไซด์ กันอีกครั้ง พบกันทุกเย็นของวันสำหรับกระแสข่าวและความเคลื่อนไหวของสโมสรเชลซี สำหรับคลิปนี้ยังมีข่าวของสโมสรที่เพียบอีกเช่นเคย ก่อนไปรับชมก็ขอความกรุณากดไลค์ แชร์ กดติดตาม และที่สำคัญกดสมัครสมาชิกสนับสนุนน้องๆทีมงานกันด้วยนะครับ ไปที่ข่าวแรกกันเลย ไปยืมตัวอีกรายแล้วจ้า เมื่อซันเดอร์แลนด์ประกาศคว้าตัวมาร์ก กิอูจากเชลซี ไปร่วมงานด้วยในฤดูกาลนี้ ซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่จากพรีเมียร์ลีกประกาศคว้าตัวมาร์ก กิอูกองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนจากเชลซี มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ ตามการยืนยันจากนักข่าวชื่อดัง ฟาบริซิโอ โรมาโน การย้ายครั้งนี้ถือเป็นดีลที่น่าจับตามองและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทัพ The Black Cats ในฤดูกาลนี้ มาร์กิอูวัย ยี่สิบ ปี ย้ายจากอะคาเดมี่ลามาเซียของบาร์เซโลนามาร่วมทีมเชลซี ด้วยความคาดหวังมากมาย แต่โอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของสิงห์บลูกลับมีจำกัด ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้โชว์ฟอร์มในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยยิงไปถึง หก ประตูจาก เก้า นัด กลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์รายการนี้ ด้วยชัยชนะเหนือเรอัลเบติส สี่ต่อหนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งทำให้เชลซีกลายเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ของยุโรปครบทุกถ้วย อย่างไรก็ตามการมาถึงของกองหน้าดาวรุ่งอย่างเลียมดีแลปและชูเอาเปโดรทำให้โอกาสลงเล่นของกีอูในทีมชุดใหญ่ของเชลซีลดลงอย่างเห็นได้ชัด การย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบยืมตัวจึงเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล เพื่อให้เขาคว้าโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และพัฒนาฝีเท้าต่อไป ซันเดอร์แลนด์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานในตลาดนักเตะ โดยคว้าตัวนักเตะมากประสบการณ์อย่างกรานิตชาก้ามาร่วมทีมก่อนหน้านี้ การเซ็นสัญญากับกีอูจึงเป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของทีมในการเสริมความแข็งแกร่งให้แนวรุก ดีลนี้ระบุว่าซันเดอร์แลนด์จะรับผิดชอบค่าเหนื่อยของกีอูทั้งหมดในช่วงที่ยืมตัว โดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดหรือซื้อกลับ ซึ่งแสดงถึงความมั่นใจของเชลซี ที่ยังมองเห็นอนาคตของกองหน้ารายนี้ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ทั้งอิปสวิชทาวน์และซันเดอร์แลนด์ต่างแข่งขันกันเพื่อคว้าตัวกีอู แต่สถานะในพรีเมียร์ลีกของซันเดอร์แลนด์กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองหน้าสเปน เลือกย้ายมาสวมชุด The Black Cats กีอูเป็นกองหน้าที่มีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นเต้น เต็มไปด้วยพลังงานและความมุ่งมั่น เขามีความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม และการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดในกรอบเขตโทษ การมาถึงของเขาคาดว่าจะเพิ่มมิติใหม่ให้แนวรุกของซันเดอร์แลนด์ โดยเฉพาะในเกมที่ต้องการความดุดัน และความเร็วในการโจมตี แฟนบอลซันเดอร์แลนด์ต่างตั้งตารอที่จะเห็นกีอูประสานงานกับผู้เล่นตัวรุกคนอื่น ๆ ในทีม และหวังว่าเขาจะเป็นตัวแปรสำคัญในการช่วยทีมรักษาสถานะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังจากปิดดีลยืมตัวกีอูเรียบร้อยแล้ว ข่าวลือระบุว่าเชลซีกำลังเตรียมปล่อยผู้เล่นคนอื่น ๆ ออกจากทีม โดยมีชื่อของราฮิมสเตอร์ลิง อาร์มันโด โบรคา และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ที่อาจย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ การเคลียร์ทีมครั้งนี้จะช่วยให้เชลซีมีพื้นที่ และงบประมาณสำหรับการเสริมทัพในอนาคตหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไป คำถามก็คือ มาร์ก กีอูจะระเบิดฟอร์มกับซันเดอร์แลนด์และกลายเป็นดาวยิงตัวใหม่ของพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของเขาหรือไม่ และซันเดอร์แลนด์จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของกีอูได้มากน้อยแค่ไหนในฤดูกาลนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและติดตามการเดินทางของมาร์ก กีอูกับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก กัน คุณคิดว่าเขาจะเป็นดาวเด่นคนต่อไปของพรีเมียร์ลีกหรือไม่ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยนะครับ ข่าวต่อไปเป็นเรื่องอนาคตของกองหน้าของทีมคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ที่มีแนวโน้มว่าสโมสรจะปล่อยออกจากทีม และมันมีสโมสรไหนที่กำลังสนใจนักเตะรายนี้บ้าง และความสนใจดังกล่าวจะทำให้เขาย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ไหม ไปติดตามกันเลยครับ ล่าสุดมีกระแสข่าวเล็ดลอดออกมาบ้างแล้วว่า อินเตอร์มิลานได้ล็อกเป้าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ หากพลาดอเดโมล่า ลุคแมน อินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่แห่งซีเรียอากำลังวางแผนเสริมทัพครั้งสำคัญเพื่อลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า หลังจากพลาดแชมป์ลีกอย่างน่าเสียดายในฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่าพวกเขากำลังจับตามองคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู กองหน้าตัวเก่งของเชลซี เพื่อมาเป็นตัวเลือกเสริมแนวรุก หากดีลหลักของพวกเขากับอเดโมล่า ลุคแมนไม่สำเร็จ อินเตอร์มิลานภายใต้การนำของโค้ชคริสเตียนคีวู กุนซือคนใหม่ ต้องการเพิ่มความเฉียบคมในแดนหน้า เพื่อกลับมาคว้าสกูเดโตอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเสียแชมป์ให้กับคู่แข่งอย่างนาโปลีในฤดูกาลที่แล้ว เป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้คืออเดโมล่า ลุคแมน ปีกจอมถล่มประตูของอาตาลันตา โดยมีรายงานว่าอินเตอร์ได้ยื่นข้อเสนอถึง สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวดาวเตะรายนี้แล้ว อย่างไรก็ตาม การเจรจากับอาตาลันตายังคงไม่แน่นอน ทำให้อินเตอร์ต้องมองหาแผนสำรอง และนั่นคือจุดที่ชื่อของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเข้ามาอยู่ในเรดาร์ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ย้ายจากแอร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยความคาดหวังสูง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมสิงห์บลูได้อย่างถาวร แม้จะมีผลงานที่น่าประทับใจ โดยลงเล่น สี่สิบแปด นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำได้ สิบห้า ประตูและ ห้า แอสซิสต์ รวมถึงมีส่วนสำคัญในการช่วยเชลซีคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาก็เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ โดยนอกจากอินเตอร์มิลานแล้ว ยังมีทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกที่จับตาดูสถานการณ์ของกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างใกล้ชิด เอ็นคุนคูไม่ใช่กองหน้าธรรมดา เขาคือตัวรุกที่ครบเครื่อง ทั้งความเร็ว การเคลื่อนไหวที่ฉับไว และการตัดสินใจที่เฉียบคมในพื้นที่แคบๆ ทำให้เขาเป็นฝันร้ายของกองหลังในสถานการณ์ตัวต่อตัว ความแข็งแกร่งของเขาช่วยให้สามารถครองบอลได้ดี แถมการเร่งสปีดที่รวดเร็ว ยังทำให้เขาเป็นภัยคุกคามในจังหวะสวนกลับ นอกจากนี้ เอ็นคุนคูยังมีวิสัยทัศน์และการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม สามารถสร้างโอกาสจากทั้งระยะไกล และในแนวกว้างได้อย่างลงตัว ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ เขาจะเป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับอินเตอร์มิลาน ที่ต้องการเพิ่มมิติในเกมรุก และอาจกลายเป็นคู่หูที่ลงตัวกับกองหน้าตัวหลักอย่างเลาตาโร มาร์ติเนส หากอินเตอร์ไม่สามารถปิดดีลกับลุคแมนได้ พวกเขาอาจจะต้องหันมาเจรจากับเชลซีอย่างจริงจัง เพื่อคว้าตัวเอ็นคุนคู ซึ่งจะเป็นการย้ายทีมที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ งูใหญ่อย่างแน่นอน แต่คำถามใหญ่คือ อินเตอร์จะยอมทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวดาวเตะรายนี้หรือไม่ แล้วคุณคิดว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของอินเตอร์มิลานหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปน้องๆ ทีมงาน บลู อินไซด์ ยังคงติดตามสถานการณ์อนาคตของนิโคลัส แจ็คสัน กองหน้าของทีมที่มีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารพร้อมที่จะปล่อยออกจากทีม แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าราคาค่าฉีกสัญญามันเวอร์วังเกินไป จนทำให้หลายทีมที่สนใจเริ่มถอยฉากจากดีลนี้เสียแล้ว แต่เจ้าตัวจะตอบอย่างไรกับอนาคตของตนเองตอนนี้ไปรับชมกันครับ นิโคลัส แจ็คสันกองหน้าพลังหนุ่มของเชลซี กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอล เมื่อข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทัพสิงโตน้ำเงินครามเดินหน้าเสริมเกมรุกอย่างดุดันในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการคว้าตัว สอง ดาวรุ่งสุดฮอตในแนวรุกอย่างเลียมดีแลบและชูอัลเปโดรมาร่วมทีม สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าแจ็คสันอาจต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกากุนซือคนใหม่ ดูเหมือนจะไม่หยุดยั้งในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุก การมาถึงของเลียมดีแลบและชูอัลเปโดรสร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอล แต่ในขณะเดียวกันก็จุดคำถามถึงอนาคตของแจ็คสัน สตาร์ทีมชาติเซเนกัลที่ย้ายจาก วียาร์เรอัลมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวไม่น้อย กับการที่มาเรสกาดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับสองแข้งใหม่ทำให้เกิดกระแสว่าแจ็คสันอาจต้องเสียตำแหน่ง หรือถึงขั้นถูกปล่อยตัวออกจากทีม เมื่อถูกสื่อถามถึงความกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันในทีมที่ดุเดือดขึ้น แจ็คสันตอบด้วยความมั่นใจแบบสุดๆว่า การแข่งขันเหรอ ผมไม่มีคู่แข่งหรอกนะ คำพูดนี้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเองของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปี เขายังกล่าวต่อว่า เราทุกคนมาที่นี่เพื่อช่วยสโมสร ทุกคนมีบทบาทหน้าที่ของตนเอง ผมมีภารกิจที่ต้องทำ มันขึ้นอยู่กับโค้ชที่จะเป็นคนตัดสินใจ ผมโฟกัสที่ผลงานของตัวเองเพียงอย่างเดียว แจ็คสันยังย้ำถึงความจงรักภักดีต่อสโมสรว่า ผมเป็นนักเตะของเชลซี อนาคตของผมขึ้นอยู่กับพระเจ้า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกคุณจะได้รู้ สำหรับตอนนี้ผมโฟกัสกับการเตรียมความพร้อมเท่านั้น คำตอบของเขาแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่เป็นมืออาชีพ และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเชลซีเมื่อ สอง ปีก่อน แจ็คสันลงสนามไปแล้ว แปดสิบเอ็ด นัด ซัดไป สามสิบ ประตู ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่เลวสำหรับกองหน้าที่ต้องปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีก ลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้น อย่างไรก็ตามการจบสกอร์ของเขามักถูกวิจารณ์อย่างหนักจากทั้งสื่อและแฟนบอลว่าขาดความเฉียบคมในจังหวะสำคัญ สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้แฟนๆ จับตามองว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ ด้วยการมาถึงของนักเตะใหม่ และสไตล์การทำทีมของมาเรสกาที่เน้นความหลากหลายในเกมรุก แจ็คสันจะต้องทำงานหนักเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองในทีม คำพูดที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของเขาจะเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวผ่านความท้าทาย หรือจะกลายเป็นเพียงคำพูดที่สวยงาม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลงานในสนามและการตัดสินใจของมาเรสกาในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง คำถามถึงแฟนบอลทุกคนนะครับ ผมขอตั้งคำถามให้เพื่อนๆตอบหน่อยนะครับ คุณคิดว่านิโคลัส แจ็คสันจะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมเชลซีได้หรือไม่ การมาถึงของเลียมดีแลบและชูอัลเปโดรจะเป็นแรงกระตุ้นหรือเพิ่มความกดดันให้แจ็คสัน หากคุณเป็นเอนโซ มาเรสกา คุณจะเลือกใครเป็นกองหน้าตัวหลักในฤดูกาลนี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบจัดเต็ม แบบนี้ทุกเย็นของวัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ